สวัสดีค่ะนักเรียนคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูกิฟต์นางสาวณัฐนันท์พุทธยืน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามกันอีกแล้วนะคะ ในบทที่สอง การบวกและการลบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสน โดยในคลิปนี้นะคะ ครูจะมาแนะนำนักเรียนเกี่ยวกับการหาผลลบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสน โดยการตั้งลบที่ไม่มีการกระจายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนการลบจำนวนนับง่ายๆกันก่อนเลยค่ะ มาดูข้อหนึ่งเลยนะคะ เก้าลบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ถ้าคุณครูมีจำนวนไม้ขีดให้นักเรียนเก้าก้าน มาดูพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลบออกห้าก้าน นับไปพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณครูเหลือไม้ขีดกี่ก้านคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เหลือสี่ก้านนะคะ มาดูข้อสองค่ะ แปด ลบหก เท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้าเราไม่มีไม้ขีดแล้ว เราสามารถใช้อวัยวะใดช่วยในการลบครั้งนี้ได้คะ ใช่ค่ะ นิ้วมือของเรานั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนนำขึ้นมา แปด นิ้วค่ะ แปด ลบหก อ่า ลบพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน สอง นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อสามค่ะ สี่ ลบสาม เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า นำขึ้นมา สี่ นิ้ว ลบออกเสียสามนิ้ว หนึ่ง สอง สาม เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่ค่ะ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ เจ็ด ลบศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่คะ มีอยู่เจ็ด ลบออกศูนย์ ก็เหลือเท่ากับ เจ็ด นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับข้อที่ห้า สอง ลบสอง เท่ากับเท่าไหร่คะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนตอบได้ถูกต้องแน่นอนค่ะ มีอยู่สอง ลบออกสอง หนึ่ง สอง เหลือเท่าไหร่คะ ศูนย์ นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ทุกคนเลยนะคะ นักเรียนคะ จากสถานการณ์ ครูมีเงินในกระเป๋า เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท นำไปซื้ออุปกรณ์การเรียน ห้าร้อยยี่สิบ บาท นักเรียนจะบอกครูได้ไหมคะว่า ครูจะหาเงินที่เหลือได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ ในการหาจำนวนเงินที่เหลือ เราจะต้องนำจำนวนเงินที่มีอยู่เดิม ลบด้วยราคาของอุปกรณ์การเรียนที่ซื้อไปนะคะ ซึ่งในที่นี้จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบ ลบด้วย ห้าร้อยยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เอ นักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบ เก่งมากๆเลยค่ะ ในที่นี้นะคะ เก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นตัวตั้ง และมี ห้าร้อยยี่สิบ เป็นตัวลบนั่นเองค่ะ จากสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะมาหาคำตอบกันค่ะนักเรียน ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนวิธีทำพร้อมขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะคะ หากคุณครูพูดถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ เก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เป็นจำนวนสามหลักนะคะ มีหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่ามี เก้าร้อย เขียน เก้า ในหลักร้อย มี เจ็ดสิบ เขียน เจ็ด ในหลักสิบ และมี ศูนย์หน่วย เขียน ศูนย์ ในหลักหน่วยนะคะ เมื่อนำมาลบด้วย ห้าร้อยยี่สิบ จะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนค่ะ ซึ่งพบว่า ห้าร้อยยี่สิบ ก็เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เป็นจำนวนสามหลักเช่นกันนะคะ มี ห้าร้อย เขียน ห้า ในหลักร้อย มี ยี่สิบ เขียน สอง ในหลักสิบ และมี ศูนย์หน่วย เขียน ศูนย์ ในหลักหน่วยค่ะ นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้ที่ตัวลบให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จากนั้นเราจะนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ซึ่งจะได้ขั้นแรกนะคะ ลบในหลักหน่วย ศูนย์หน่วย ลบ ศูนย์หน่วย ได้ ศูนย์หน่วย เขียน ศูนย์ในหลักหน่วยค่ะ ขั้นที่สอง ลบในหลักสิบ เจ็ดสิบ ลบ ยี่สิบ ได้ ห้าสิบ เขียน ห้า ในหลักสิบค่ะ ขั้นที่สาม ลบในหลักร้อย เก้าร้อย ลบด้วย ห้าร้อย ได้ สี่ร้อย เขียน สี่ ในหลักร้อยค่ะ นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้ สองเส้นใต้คำตอบของเราด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าจำนวนเงินที่เหลืออยู่ของคุณครูตอนนี้คือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตอบตอบ อย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะคะ แล้วก็เขียนด้วยเลขไทย สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ เอ แล้วนักเรียนจะมั่นใจได้ยังไงคะ ว่าคำตอบนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องไปตรวจสอบคำตอบก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้นักเรียนทราบมาแล้วว่า ผลลบบวกตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้ สี่ร้อยห้าสิบ บวก ห้าร้อยยี่สิบ เท่ากับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่า สี่ร้อยห้าสิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ นักเรียนดูสถานการณ์ต่อไปนี้กันบ้างนะคะ กรมประมงจัดพันธุ์ปลามาให้นักเรียนช่วยกันปล่อย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัว ปล่อยปลาไปแล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบ ตัว เอ๊ ยังเหลือปลาอีกกี่ตัวคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ เราสามารถหาคำตอบได้ โดยใช้วิธีการลบค่ะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้ง และจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นตัวตั้ง และมี เจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นตัวลบค่ะ นักเรียนจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ในสถานการณ์นี้ได้อย่างไรคะ เก่งมากๆค่ะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ลบด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ เรามาหาคำตอบกันเลยค่ะ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ลบ เจ็ดร้อยยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราก็เขียนวิธีทำพร้อมขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในการหาผลลบโดยการตั้งลบ ก่อนอื่นเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เป็นจำนวนสี่หลัก มีหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย เอ แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มีกี่พัน กี่ร้อย กี่สิบ และกี่หน่วยคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มี หนึ่งพัน เขียนหนึ่งในหลักพัน มี เก้าร้อย เขียนเก้าในหลักร้อย มี ห้าสิบ เขียนห้าในหลักสิบ และมีศูนย์หน่วย เขียนศูนย์ในหลักหน่วยค่ะ เอ แล้วตัวลบล่ะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เป็นจำนวนสามหลัก นักเรียนสังเกตไหมคะว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กับ เจ็ดร้อยยี่สิบ มีหลักไม่เท่ากัน แต่นักเรียนต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ มีเจ็ดร้อย เขียนเจ็ดในหลักร้อย มียี่สิบ เขียนสองในหลักสิบ และมีศูนย์หน่วย เขียนศูนย์ในหลักหน่วย นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้ที่ตัวลบให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มลบกันทีละหลักเลยค่ะ โดยเริ่มจากลบในหลักหน่วย ศูนย์หน่วย ลบศูนย์หน่วย ได้ศูนย์หน่วย เขียนศูนย์ในหลักหน่วย ลบในหลักสิบ ห้าสิบ ลบยี่สิบ ได้สามสิบ เขียนสามในหลักสิบ ลบในหลักร้อย เก้าร้อย ลบเจ็ดร้อย ได้สองร้อย เขียนสองในหลักร้อย ลบในหลักพัน หนึ่งพัน ลบศูนย์พัน ได้หนึ่งพัน เขียนหนึ่งในหลักพัน นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้น ใต้คำตอบของเราด้วยนะคะ ดังนั้น ปลาที่เหลืออยู่จะเหลือปลาอีก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตัวค่ะ ตอบตอบขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะคะ และเขียนเลขไทย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ และที่สำคัญ นักเรียนอย่าลืมเขียนจุลภาคหน้าหลักร้อยด้วยนะคะ นักเรียนสังเกตผลลบนะคะ ปลาที่เหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตัว เมื่อไปบวกกับจำนวนปลาที่ปล่อยไป เจ็ดร้อยยี่สิบ ตัว จะมีค่าเท่ากับปลาที่กรมประมงจัดหามาให้ในครั้งแรก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัว ผลลบ บวกตัวลบ จะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตัว จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ลบด้วย สามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ก่อนอื่นนักเรียนอย่าลืมเขียนวิธีทำพร้อมขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะคะ นักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบ ใช่แล้วค่ะ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เป็นตัวตั้ง และมี สามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นตัวลบ อันดับแรกเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เป็นจำนวนสี่หลัก มีหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยค่ะ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มี แปดพัน เขียน แปด ในหลักพัน มี เจ็ดร้อย เขียน เจ็ด ในหลักร้อย มี เก้าสิบ เขียน เก้า ในหลักสิบ และมี ห้า หน่วย เขียน ห้า ในหลักหน่วยนะคะ ตัวลบล่ะคะ ตัวลบ สามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นจำนวนสี่หลักเช่นกัน สามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด มี สามพัน เขียน สาม ในหลักพัน มี หกร้อย เขียน หก ในหลักร้อย มี เก้าสิบ เขียน เก้า ในหลักสิบ และมี หนึ่ง หน่วย เขียน หนึ่ง ในหลักหน่วย นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้ที่ตัวลบให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเริ่มลบกันทีละหลักนะคะ โดยเริ่มลบจากหลักหน่วย จะได้ ลบในหลักหน่วย ห้า หน่วย ลบ หนึ่ง หน่วย ได้ สี่ หน่วย เขียน สี่ ในหลักหน่วย ลบในหลักสิบ เก้าสิบ ลบ เก้าสิบ ได้ ศูนย์ สิบ เขียน ศูนย์ ในหลักสิบ ลบในหลักร้อย เจ็ดร้อย ลบ หกร้อย ได้ หนึ่งร้อย เขียน หนึ่ง ในหลักร้อย ลบในหลักพัน แปดพัน ลบ สามพัน ได้ ห้าพัน เขียน ห้า ในหลักพัน นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้นใต้คำตอบของเราด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่า แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ลบด้วย สามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด จะมีค่าเท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่ ต่ออบตอบขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยค่ะ และเขียนเลขไทย ห้าพันหนึ่งร้อยสี่ และที่สำคัญ นักเรียนอย่าลืมเขียนจุลภาคหน้าหลักร้อยด้วยนะคะ เอ อย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ห้าพันหนึ่งร้อยสี่ บวกด้วย สามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด จะมีค่าเท่ากับ แปดพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หรือ ผลลบบวกตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น ห้าพันหนึ่งร้อยสี่ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนักเรียนลองฝึกคิดดูนะคะ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสาม ลบด้วย หกพันห้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นนักเรียนอย่าลืมเขียนวิธีทำพร้อมขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะคะ นักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบ ใช่แล้วค่ะ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสาม เป็นตัวตั้ง และตัวลบคือ หกพันห้าสิบ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสาม เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ห้าหลัก และ หกพันห้าสิบ เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ สี่หลัก ซึ่งจำนวนสองจำนวนนี้มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน ฉะนั้นเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนแบบนี้นะคะนักเรียน อย่าลืมขีดเส้นใต้ตัวลบให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มลบทีละหลักจากหลักหน่วย จะได้ ลบในหลักหน่วย สามหน่วย ลบศูนย์หน่วย ได้สามหน่วย เขียนสามในหลักหน่วย ลบในหลักสิบ ห้าสิบ ลบห้าสิบ ได้ศูนย์สิบ เขียนศูนย์ในหลักสิบ ลบในหลักร้อย สองร้อย ลบศูนย์ร้อย ได้สองร้อย เขียนสองในหลักร้อย ลบในหลักพัน เจ็ดพัน ลบหกพัน ได้หนึ่งพัน เขียนหนึ่งในหลักพัน ลบในหลักหมื่น สี่หมื่น ลบศูนย์หมื่น ได้สี่หมื่น เขียนสี่ในหลักหมื่น นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้นใต้คำตอบของเราด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่า สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสาม ลบด้วย หกพันห้าสิบ จะมีค่าเท่ากับ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสาม ตอบตอบขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยค่ะ และเขียนด้วยตัวเลขไทย สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสาม ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมเขียนจุลภาคหน้าหลักร้อยด้วยนะคะ อย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสาม บวกด้วย หกพันห้าสิบ จะมีค่าเท่ากับ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสาม หรือผลลบบวกตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสาม จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะนักเรียน เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ลบด้วย สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนอย่าลืมเขียนวิธีทำพร้อมขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะคะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวตั้งคือ เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม และตัวลบก็คือ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเอ็ด นั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าทั้งสองจำนวนเป็นจำนวนกี่หลักคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ทั้งสองจำนวนเป็นจำนวนห้าหลักเท่ากัน อันดับแรกเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน แบบนี้นะคะนักเรียน อย่าลืมขีดเส้นใต้ที่ตัวลบให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มลบทีละหลัก โดยเริ่มลบจากหลักหน่วยนั่นเองค่ะ จะได้ลบในหลักหน่วย สามหน่วย ลบหนึ่งหน่วย ได้สองหน่วย เขียนสองในหลักหน่วย ลบในหลักสิบ สามสิบ ลบศูนย์สิบ ได้สามสิบ เขียนสามในหลักสิบ ลบในหลักร้อย หนึ่งร้อย ลบหนึ่งร้อย ได้ศูนย์ร้อย เขียนศูนย์ในหลักร้อย ลบในหลักพัน เจ็ดพัน ลบสองพัน ได้ห้าพัน เขียนห้าในหลักพัน ลบในหลักหมื่น เก้าหมื่น ลบสามหมื่น ได้หกหมื่น เขียนหกในหลักหมื่น นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้นใต้คำตอบของเราด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่า เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ลบด้วย สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเอ็ด จะมีค่าเท่ากับ หกหมื่นห้าพันสามสิบสอง ค่ะ ตอบตอบขีดเส้นใต้สองเส้น และเขียนด้วยตัวเลขไทย หกหมื่นห้าพันสามสิบสอง ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมเขียนจุลภาคหน้าหลักร้อยด้วยนะคะ อย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า หกหมื่นห้าพันสามสิบสอง บวกด้วย สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเอ็ด จะมีค่าเท่ากับ เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม หรือผลลบบวกตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น หกหมื่นห้าพันสามสิบสอง จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าขั้นตอนการหาผลลบโดยการตั้งลบที่ไม่มีการกระจาย เราทำได้โดย เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน จากนั้นนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มลบจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนไม่ยากไปใช่ไหมคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูกิฟก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนฝึกทำกันด้วยนะคะ ในหน้าที่ สามสิบห้า และ สามสิบหก นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูกิฟขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ